รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มนุษยชาติได้คิดค้นการสื่อสารเพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆมากมาย แต่ด้วยความหลากหลายทางเชื้อชาติและเผ่าพันธุ์ มนุษย์เริ่มใช้สัญลักษณ์ต่างๆถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่องรอยของอดีตและไม่สูญสลายไปตามกาลเวลา เวลาผ่านไปหลายพันปี มนุษย์ไม่เคยหยุดพัฒนาวิวัฒนาการของการสื่อสาร จนในที่สุดได้ก่อเกิดการสื่อสารภายใต้การถอดรหัสรูปแบบใหม่ของโลก ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Davinci เกมถอดรหัส สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับสู่เกมการแข่งขันถอดรหัสกับดาวินชีครับวันนี้เรามาชมการป้องกันแชมป์ของคุณบลูกันต่อซึ่งกำลังเผชิญหน้ากับคุณโอที่เพิ่งจะถูกแรนดอมลงมาไปชมกันต่อว่าจะเป็นใครที่จะอยู่รอดในแมตช์นี้ครับ
สวัสดีครับคุณโอครับ
สวัสดีครับผม
มี steal อยู่แล้วเท่าไหร่ฮะ
สองพันครับ
สองพัน เขาเรียกว่าคนมีทุน ลงมาตรงนี้มาหากำไรเพิ่มแล้วล่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นต้องสู้กับคุณบลู ซึ่งก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันแต่พอลงมาแล้วก็ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับ สมัยแรกได้ไปแต่ก็ได้ไปแบบมีความ
หืด
มีความมึนงง มีความแบบว่าเออเอออยู่นิดหนึ่งตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีขึ้นแล้วครับผม
ดีขึ้นแล้วนะครับผมพร้อมครับป้ายใส่กันคนละหมื่นครับแล้วลงมาตรงกลางคนละ สองพัน เริ่มกันแบบเบาๆกับรหัสแรก สองพยางค์รหัสเสียงมาครับ
ป้ายสี พี่ป้าน้าอา ป้ายสี พี่ป้าน้าอา
ไวมากครับคุณบลูครับตอบว่า
ทายาทครับ
ทายาทถูกต้องครับผมรับไปก่อนเลยนะครับผม สี่พัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน ซาร่าคะ
คะ
ทำไมถึงทายาทคะ
มันง่ายค่ะพี่ชาคริตมันง่ายมากป้ายสีการป้ายสีคืออะไรคะคือการทาอ่าก็เป็นทา
ครับผม อ่า อ่า อ่า
พี่ป้าน้าอาคือใครคะญาติก็แค่นี้ค่ะทายาทนะมันง่ายนิดเดียวแต่ถามว่าหนูคิดได้ไหมไม่ค่ะ
คุณโอครับเราต้องสู้แล้วเร็วมากเพิ่งลงมาเราต้องสู้ปั๊บ แปดพัน สู้เท่าไหร่ครับ
ขอสองพันก่อนแล้วกันครับ
เริ่มด้วย สองพัน ก่อนนะ
ครับผม
มาครับ สองพัน เป็น สี่พัน ตรงกลาง Davinci ขอสองพยางค์เช่นเดียวกันสองพยางค์นะครับรหัสภาพมาครับ น้องส้มกดอีกแล้วนะครับไวมากใช้เวลาไปประมาณแค่สองวินาทีเอง สองพยางค์ครับ ท่านผู้ชมทางบ้านเตรียมตัวนะครับเพราะว่าน้องส้มทีมสตีลกดไว้แล้ว สามวินาที คุณบลูครับ
ยอดดอยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับผม กดไหมครับพี่โอ ไม่ได้เพราะฉะนั้น โอกาสเป็นของน้องส้มน้องส้มจ๋าตอบผิดกลับบ้านนะ
ส้ม สองพยางค์คือคำว่า
ซาลอนค่ะ
ซาลอน
ซอนลา
ถูกต้องครับผม
ซาลอนโดเรมีฟาซอน
ซอน ก็ชี้ไปที่ซอนที่ลาซอนลาซาลอน
ลา ซาลอน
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 รับไปจ้าคนละ สองพัน กับท่านผู้ชมทางบ้านที่ตอบถูกครับผม
เฮ้ยสุดยอดอ่ะแล้วหาเจอไหมฮะ
ผลกลับ เป็นฮะ
หาหาเจอไหมคะ
เพราะซอนเขาลาไปไหนใช่ไหม
โดนไปเลยดีกว่า ไปเลยละ นั่งดีกว่า
ซอนไม่ลาไปไหนเพราะเขาให้ผลกลับว่าเป็นซาลอน
ซาลอน
ลงมาครับคนละ สองพัน ตรงกลาง และไปกันต่อเลยครับ สองพยางค์ สองพยางค์นะครับ รหัสเสียงมาครับ
คนอีสานเรียก สักครู่ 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 คนอีสานเรียก สักครู่
กดแล้วนะครับ และข้างหน้าไม่ได้ใช้สิทธิ์ครับเพราะฉะนั้นโอกาสเป็นของพี่ทีมซิลและท่านผู้ชมทางบ้าน
ยอมครับตอบไม่ได้ครับคำนี้
เฮ้ยเมื่อกี้ที่กดอะต้อง
มือลั่นมือลั่น
มือ
มือลั่นจริงๆไม่ตอบจริงๆเหรอ
จริงครับ
โอ้ย
ไม่ได้จริงๆน่าเสียดายมากพี่ชาย
แล้วตอนแรกที่คิดไว้ว่าอะไรอะ
คำตอบที่ถูกต้องคือ
เด้อ
แอปเปิล
เฮ้ย
เอิ้นแป๊บ
เพราะ
แป๊บ เอิ้นแป๊บ
เพราะว่าเอิญแป๊บ คนอีสานเรียกสักครู่ก็เอิญแป๊บ ผลกับแอปเปิลครับท่านผู้ชมครับดาวินชีขอคืน สี่พัน
คนใต้นะพี่ เนี่ยคนอีสานเรียกแต่มันไม่ได้จริงๆอันนี้
เวลาเขาเรียกในคนอีสานเขาเรียกคือการเอิญ
เอิญ
อ่าและสักครู่ก็คืออีกคำหนึ่งของสักครู่ก็คือแป๊บ
แป๊บ อ๋อเอิญ
รวมกันเอิญแป๊บ แอปเปิล
อ๋อ มันคิดจังซี่
ไม่เป็นไร นะครับก็ถือว่าไม่มีใครน้อยหน้ากันไม่มีใครได้ดาวินชีขอคืนแต่น่าเสียดาย
มันเป็นจังซี่นะ
สำหรับพี่ชาย
พี่ชายน่าเสียดายมากเพราะว่าแต่งหน้าตั้งแต่ตีสี่
ครับผม
มาสติลแบบว่าไม่ได้
เอ่อ
อย่าเรียกว่า
คือแต่งหน้ามาขู่ดาวินชีเลยนะวันนี้
มาคู่เลยคือกะมาต้องต้องมีต้องมีซีนนะคะแต่มีซีนจริงซีนมือลั่น
อืม ซีนมือลั่นอ่ะส่งพี่ชายกลับบ้านครับ
พี่ชายสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ
หรือว่าหรือว่าแกมีความบ้าจี้อยู่ในตัว
แกอาจจะเป็นคนแบบว่า
คือเหมือนกับแบบอยู่ดีมือแล้วแบบไปเองอะไรอย่างเงี้ย
ลั่น คิดแบบคิดเร็วทำเร็วแล้วแบบเส้นกระตุกอะไรอย่างเงี้ยฮะหนูว่าน่าจะใช่
เออ ใช่ก็มีสิทธิ์เป็นไปได้เพราะดูแกก็ช็อกๆตัวเองที่นะฮะกด
เสียดาย อืม
ที่กดไปเหมือนกัน ไม่เป็นไรครับโล่งใจทั้งคู่นะฮะยังอยู่กับเรานะครับยังไม่ยังไม่ต้องกลับกันนะครับอ่ะสู้กันมาครับอีกคนละ สองพัน ตรงกลาง เป็น สี่พัน หนึ่งพยางค์ครับ หนึ่งพยางค์เท่านั้นสำหรับรหัสนี้ รหัสภาพมาครับ ทีมซิล ถ้าคุณบลูกดแล้วเหมือนกันตอบว่า
เสือครับ
เสือ ถูกต้องครับผม และก็ขึ้นนำจริงๆนะครับผมกลับมาเป็นที่ หนึ่งหมื่น ต่อ สองพัน ทำไมถึงเสือล่ะคะ
ค่ะ
เพราะภาพแรกคือภาพของประเทศไทยก็คือไทยภาพที่สองล็อกเกอร์ แต่ภาพที่สามตัวล็อกเขาไม่ล็อก ก็เลยไม่เอาล็อกก็เหลือแต่ tiger ภาษาอังกฤษแปลเป็นไทย tiger ก็คือเสือครับผม
เก่งเว้ย
สุดยอด
เยี่ยมเยี่ยม
รอแป๊บนะคะน้องเบอร์สิบสามเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปให้ถึง อ่ะ คุณโอครับ
ครับ
มีอยู่ สองพัน แต่เรามีสิทธิ์ที่จะสู้จะแบ่งเล่นหรือเราจะวัดดวง
วัดไปเลยครับสองพันครับ
สองพัน นะอ้าวมาหมดหน้าตักพี่โอครับผม เป็น สี่พัน ตรงกลางถ้าดึงกลับไปได้สวยงามเลยทีเดียวอยู่ต่อได้สองรอบเลย ดาวินชีขอ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ สามพยางค์ รหัสภาพมาครับ โอ้โหต้อง พี่โอครับตอบว่า
เงินขวัญถุงครับ
เงินขวัญถุงถูกต้องครับ โอ้โห สุดยอด นึกว่าแท่นสตีลจะแบบว่าถล่มลงมาแล้วปรากฏกันแล้วนะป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 ะ เงินขวัญถุงนะครับผมและพี่โอก็สามารถนะฮะ ชิงคำตอบไปจากคุณบลูได้ทำให้สามารถอยู่ต่อได้ดึงกลับไปเป็น สี่พัน ต่อ แปดพัน ครับ เงินขวัญถุงก็เพราะว่านะฮะน้องขวัญอุสามณีนะครับผมถือกองเงินอยู่นะครับลูกศรก็ชี้ไปที่เงินของน้องขวัญก็เงินขวัญภาพที่สองง่ายเลยถุงนะฮะสามพยางค์เงินขวัญถุงครับ คุณบลูครับนานๆ
ครับ
จะต้องได้สู้สักที
ครับสี่พันครับ
สี่พัน
จะเอายากไปถึงไหน
สี่พันเท่ากับว่าคุณโอก็ต้องหมดหน้าตักอีกครั้ง สี่พัน รวมกันเป็น แปดพัน ตรงกลางเอาสิ แปดพัน ตรงกลางนี้ถ้าเกิดคุณบลูได้ไปนะครับผม ปิดจ็อบแชมป์สมัยที่สองด้วยเงินสะสมในรอบนี้อีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทคุณโอกลับบ้าน แต่ถ้าเกิดคุณโอได้กลับไปขึ้นนำทันที แปดพัน ต่อ สี่พัน คุณบลูก็ยังมีโอกาสเล่นต่อได้อีกแต่ถ้าหลุดไปล่ะ ทีมสตีลครับ คนละ สี่พัน กับท่านผู้ชมทางบ้านเลยนะแต่คุณต้องตอบให้ถูกเหมือนกัน อย่าให้ความตื่นเต้นมาเป็นมารผจญกับตัวเอง อ่ะตั้งสติ สองพยางค์ รหัสเสียงมาครับ
ติดกับรถ ติดกับรถ
สองพยางค์ครับ
ติดกับรถ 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 ติดกับรถ
สิบวินาที
ติดกับรถ
คุณบลูกดครับตอบว่า
ฉมวกหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ คุณโอครับ
ชาคิดครับผมชิดคาชาคิด
โอ้โห
ถูกต้องครับผม อันนี้ต้องบอกเลยว่าลูกลูกๆของคุณโอมีกี่คนครับ
มีสองคนครับผม
มีสองคน
ดูทุกวันเลยครับ
ภูมิใจในความเป็นพ่อของคุณโอได้เลยกับการมาถอดรหัสดาวินชี ติดกับรถ ติดก็คือการใกล้ชิดนะฮะติดก็คือการอยู่ชิดกับรถรถภาษาอังกฤษก็คือคา ติดกับรถชิดคา ชาคริต ออกเสียงให้ถูกชื่อผมเอง รับไป แปดพัน ครับ โอ้โห คุณบลู
ครับ
เสียไปสี่พัน
เกมพลิก
แต่ มันยังอยู่ให้คุณดึงคืนมาได้
ครับ
เพราะคุณไม่ได้เสียไปให้ทีมสตีลดาวินชีไม่ได้กลับคืนมาเพราะฉะนั้น ยังอยู่ครบตรงนี้ที่เล่นกันเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ
ตอนนี้คุณมีอยู่ สี่พัน สู้เท่าไหร่ครับ
สองพันครับ
สองพัน ก่อนนะ
ครับ
เมื่อกี้บอกหมดเลยโอ้โห ถ้า ถ้าเขากล้าหมดผมเองก็กล้าลุ้นเหมือนกัน อ้าว สองพัน ก่อนนะฮะ
ครับ
มาครับ สองพัน ตรงกลางเป็น สี่พัน ครับ สองพยางค์ครับ สองพยางค์ รหัสภาพมาครับ ห้าวินาที สองพยางค์ คุณบลูครับ
หน้าเลือดหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่ครับ หมดเวลาและทีมสตีลก็ไม่ได้ใช้สิทธิ์ด้วยนะครับ
หนูหนูได้ไหมคะ
มาซาร่าตอบว่า
หน้าลอย
ไม่ได้ลอย
โอ้ยยากอะอะไร
แต่หน้าเขาเลื่อน
หน้าเลื่อน
หน้าเขาเลื่อนแต่ว่า
หน้า move move มา
อีกคำหนึ่งที่เรียกหน้าคืออะไรครับ
face
ภาษาไทย
พัก
พัก พักเลื่อน
โอ้
เพื่อนรักดาวินชีขอคืน สี่พัน พักเลื่อนเพื่อนรัก แต่ว่าตอนนี้ วิกฤตละสำหรับแชมป์ของเรา
ครับ
คุณบลูครับ มีอยู่ สองพัน คุณโอ หกพัน แต่เป็นโอกาสสุดท้ายของคุณบลูนะครับโอกาสเสียแชมป์หรือไม่เสียอยู่ที่
ครับ
รอบนี้หมดหน้าตักคุณบลูครับแชมป์ของเราเป็น สี่พัน ตรงกลาง และถ้าดึงกลับมาได้ก็ตีเสมอกันที่ สี่พัน สองพยางค์ สองพยางค์เท่านั้นนะครับ รหัสภาพมาครับ สองพยางค์ สองพยางค์เท่านั้นนะครับ รหัสภาพมาครับ สองพยางค์ มีใครกล้าสตีลไหมเบอร์สิบสี่กดแล้วคุณ โอ้กดเหมือนกันเหลือเจ็ดวินาทีคุณโอตอบว่า
ม้าศึกปะครับ
ไม่ใช่ครับ ห้าวินาทีคุณบลูต้องกดนะครับ ตอบว่า
ขี่ม้าครับ
ไม่ใช่ครับ น่าเสียดายสำหรับคุณบลูแต่ตอนนี้ขอไปที่ทีมซีลก่อนเบอร์สิบสี่ครับผม
ทีมสตีลค่ะ บอกสิบอกฉันสิว่าเธอตอบว่าไง
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแยมค่ะ
คุณแยม
คุณแยมคุณแยมตอบว่า
เบี้ยล่างค่ะ
เบี้ยล่าง คนละสองพันกับท่านผู้ชมทางบ้านครับ ใช่ด้วยเหรอพี่เออ อ้าว
ทำไมถึงเป็นเบี้ยล่างอะคะ
เพราะว่าตัวเบี้ยมันอยู่ข้างล่างอะค่ะ
แค่นั้นเลย
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วครับในเกมหมากรุกนะฮะก็จะมีตัวหมากนะฮะหลายตัวที่เรียกแตกต่างกันไปนะครับม้าอยู่ข้างบนใช่ไหมฮะ
ฮะ
แต่ว่าคำที่ถูกต้องก็ต้องเป็นเบี้ยที่อยู่ข้างล่าง
จังหวะจะง่ายก็ง่ายเลยนะคะ
ฮะนี่คือตัวหมากรุกของฝรั่งนะครับผม
อ่า
ตัวสีขาวที่อยู่ทางด้านล่างก็คือตัวเบี้ยเบี้ยอยู่ด้านล่างของม้าก็คือ
อืม
เบี้ยล่างนั่นเองเก่งมากครับคุณยามครับ
อื มคุณแยมเก่งมากแสดงว่าเป็นคนเล่นหมากรุกเลยรู้จัก
และในที่สุดลูกๆจ๊ะคุณพ่อก็สามารถล้มแชมป์สำเร็จครับแชมป์คนใหม่ของเราครับคุณโอครับ และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะฮะแชมป์หนึ่งสมัยของเราคุณบลูครับ เกิดอะไรขึ้นคุณบลู
<laughs> ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ยังยังตั้งตัวไม่ทันครับผมรีบลงมาแล้วก็มันตื่นเต้นจริงๆครับผม
คือจากที่นั่งอยู่แค่เดินมาไม่กี่ก้าวตรงที่มายืนอยู่ตรงนี้นี่คือความรู้สึกมันแตกต่างขนาดนั้น
มากครับผม
และนี่คือขนาดเข้าสู่รอบที่จะสามารถเป็นแชมป์สมัยที่สองได้แต่ความตื่นเต้นมันกลายเป็นมารผจญตัวเราเอง
ครับ ใช่ครับผม
ไม่เป็นไร
ครับ
Davinci ให้โอกาสเสมอไปแล้วกลับมาใหม่ได้
ได้ครับผม
นะครับผมวันนี้คุณบลูนะครับแชมป์หนึ่งสมัยของเรากลับไปพร้อมกับเงินรางวัลสะสมทั้งหมด หนึ่งหมื่น บาทพร้อมกับผลิตภัณฑ์ เจ ฮา เซรั่มและเจริยาครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีลมาแล้วด้วยนะครับตอนแรก สองพัน นะฮะแล้วเมื่อกี้นี้นะฮะก็สะสมเงินรางวัลไปได้อีก สี่พัน ตอนนี้แชมป์หนึ่งสมัยพร้อมกับเงินรางวัลทั้งหมด หกพัน บาทครับ ขนาดแชมป์ยังถูกล้มแชมป์ซาร่าเธอจะทำยังไงต่อจ๊ะ
ค่ะ หนูก็จะหาคนมาแทนที่แชมป์ที่ล้มไปนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าทุกคนพร้อมนะคะ
อืม
ทีมสตีลของเราสู้ๆนะทุกคนยังไหวกันอยู่ไหมคะ โอ้ ไม่น่าไหวเลยค่ะไม่น่า random เลยประเด็นเนี้ยนะคะอ่ะไหวกันอยู่ไหมคะ ถ้าไหวนะคะ random เลย และผู้โชคดีคนต่อไปอ่า
เบอร์ยี่สิบสองครับผม
เบอร์สุดท้ายเลยนะเบอร์ยี่สิบสองสวัสดีค่ะขอโทษนะคะขออนุญาตไปนั่งตรงนั้นหน่อยกันนะคะ เบอร์ยี่สิบสองคะชื่ออะไรคะทำงานอะไรอยู่
ครับชื่อแม็กครับผมเป็นพนักงานบริษัทครับ
แอบ steal ไปได้บ้างยังคะ
ยังไม่ได้เลยครับ
ยังไม่ได้เลยนะคะแต่ลองดูว่าข้างล่างคุณอาจจะมีแรงขึ้นขึ้นมาก็ได้
คุณแม็กครับผมวันนี้ยัง steal ไม่ได้แต่เคย steal ได้ไว้แล้วไม่ใช่หรือ
อ๋อเคยได้สองพันครับ
อ่าแล้วก็ สองพัน
อืม
นั้นยังอยู่กับคุณครับผมเมื่อกี้น้องสายถามบอกไม่ได้เลยเป็นดาวินชีฮุบคืนนะ
เศร้าเลยนะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้น
เราไม่มีคืนอยู่แล้วนะฮะเราเราให้คุณหมดอะไรที่คุณสามารถนะครับทำไว้จากเราได้นะครับเงินรางวัลทั้งหมดหรือของรางวัลที่เรามาแจกในบางเดือนที่มีเราให้คุณแน่นอน
อ่า น่ารักมาก
คุณแม็กมีอยู่แล้ว สองพัน
นี่อุตส่าห์จำให้ด้วยนะคุณลืมไปแล้วนะคะพี่ก็ไม่น่าทักถ้าเป็นหนูอ่ะหนูก็จะปุ๊บไปเลยนะคะอ่ะ
ครับผม เบอร์ครับเบอร์
สู้ๆค่ะคุณแม็กเชิญค่ะ
มาครับเชิญครับ
มามั่นใจมั่นใจ
สวัสดีครับคุณแม็กครับ
สวัสดีครับ
ลงมาพร้อมกับเงิน steal สองพัน
ครับผม
เท่ากับว่าเริ่มต้นเหมือนกับแชมป์ของเราคุณโอเลย เดี๋ยวมาดูว่าจะล้มแชมป์ได้หรือเปล่าแต่คุณโอนี่ต้องบอกว่าแกก็มีอภินิหารของแกอยู่ อันที่ไม่น่าจะได้ได้ซะงั้น และเดี๋ยวมาดูครับว่าใครจะปิดจ็อบได้ใน รอบนี้ใส่กันไปครับคนละหมื่นและคนละ สองพัน ตรงกลาง สี่พัน ตรงกลางครับรหัสแรก ห้าพยางค์ ห้าพยางค์ครับ รหัสภาพมาครับ
รหัสแรกนี้จะมีใครสามารถชิงคะแนนเพื่อขึ้นนำไปก่อนได้หรือไม่ เอาไว้กลับมาชมกันต่อในสัปดาห์หน้า วันนี้ดาวินชีเวลาหมดลงแล้ว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ